แล้วก็ฝากไว้นะครับสำหรับอ่าสมาชิกเพื่อนช่างด้วยกัน หรืออ่าผู้ใช้รถใช้ถนนที่กำลังนะครับ มองหารถมือสองอยู่นะครับอันนี้นะครับเกิดปัญหานะครับ วิ่งมา วิ่งมาหาเรานะครับวิ่งมาหาทีมงานใหญ่ยนต์ก็ตรวจสอบนะครับว่า เจอนะครับในส่วนของหัวฉีดสูบหนึ่งนะครับ มีปัญหาเรื่องของขึ้นของการ circuit ช็อตนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าช็อตเพราะอะไรนะครับ ก็ เมื่อกี้ช่างแน็กเอา เอาตัวอ่า ปลั๊กหัวฉีดไป
อีกแล้วเหรอ
นะครับทำไปทำการบัญชีใหม่ซึ่งครับ อันนี้เป็นอ่า
นี่ขนาดปรมาจารย์แล้ว
เป็นอ่าสายหัวฉีดชุดเก่านะครับ ซึ่งผมยังไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่ได้ตรวจสอบว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แต่ปัญหาคือนี่นะครับ ต่อพ่วงจากกล่องมาเลยนะครับ ซึ่งทำให้เกิดปัญหานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าจะตัดต่อหรืออะไรครับ ให้ปรึกษาช่างนะครับ ที่มีความชำนาญนะครับ อ่าในรถรุ่นนั้นๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาทำการตัดต่อใหม่แล้วก็เดี๋ยวไปเทสดูนะครับว่าคันนี้จะเกิดปัญหาอีกหรือเปล่าครับผม